ประการแรกครับท่านประธานผมอยากจะทราบเหตุผลนะที่แท้จริงที่วันนี้คณะรัฐมนตรีขอถอนร่างนี้ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับไม่ได้เป็นการถอนร่างเพียงเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย กลัวว่าวันนี้เสียงในสภาไม่พอและ จะถูกโหวตคว่ำในสภาวันนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะขอฟังเหตุผลครับ ตัวแทนจากทางคณะรัฐมนตรีครับว่าวันนี้ท่านถอนด้วยเหตุผลอะไร
ผมต้องเสนอเป็นญัตติว่าผมไม่เห็นด้วยกับการถอนร่างของทางคณะรัฐมนตรี ผมขอผู้รับรองครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับท่านประธานครับก่อนที่จะตอบคำถามที่ท่านประธานได้กรุณาถามในที่ประชุมว่ามีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ประการแรกครับท่านประธานผมอยากจะทราบเหตุผลนะที่แท้จริงที่วันนี้คณะรัฐมนตรีขอถอนร่างนี้ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับ ผมทราบดีว่าวันนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามรัฐบาลถือเสียงข้างมากครับดังนั้นไม่ว่าพวกผมจะลงมติอย่างไร นะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะถอนร่างนี้ออกจากการพิจารณาของสภาได้อยู่แล้วนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาครับ แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าการถอนร่างในวันนี้เนี่ยเป็นการถอนร่างเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้เล็งเห็นแล้วว่ากฎหมายฉบับนี้มีปัญหา นะครับอยากจะถอนออกไปเพื่อที่จะกลับไปศึกษาอย่างรอบคอบตามข้อทักท้วงของภาคประชาสังคมรวมถึงภาคส่วนอื่นๆก่อนไม่ได้เป็นการถอนร่างเพียงเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย กลัวว่าวันนี้เสียงในสภาไม่พอและ จะถูกโหวตคว่ำในสภาวันนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะขอฟังเหตุผลครับ ตัวแทนจากทางคณะรัฐมนตรีครับว่าวันนี้ท่านถอนด้วยเหตุผลอะไร แล้วเพื่อให้พวกเราพรรคฝ่ายค้านมีความสบายใจครับว่ารัฐบาลมีความจริงใจต้องการถอนร่าง กฎหมายฉบับนี้เพราะเล็งเห็นถึงเหตุผลนั้นจริงๆครับก็อยากจะให้ตัวแทนของคณะรัฐมนตรีครับลุกขึ้นมารับปากกับพวกเราเป็นบันทึกในที่ประชุมของสภาครับท่านประธาน รับปากกับพวกเราว่าคณะรัฐมนตรีวันนี้ ถอนร่างนี้ออกไปแล้วจะไม่เสนอร่างนี้กลับเข้ามาอีก อย่างน้อยๆจนกว่าจะมีการศึกษากฎหมายฉบับนี้อย่างดีเพียงพอครับ ไม่อย่างนั้นถ้าไม่สามารถที่จะรับปากพวกเราได้ นะครับผมก็คิดว่าพวกเราเองเนี่ยก็ต้องให้รัฐบาลพิสูจน์ครับ พิสูจน์ว่าการถอนร่างฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่ารัฐบาลกลัวเสียงไม่พอนะครับดังนั้นท่านเองก็ต้องเดินหน้านะในการถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยเสียงของรัฐบาลเองที่พวกเราเองไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมสังฆกรรมนะครับในแท็กติกของสภาที่รัฐบาลใช้ในวันนี้ได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับเชิญผู้แทนของคณะรัฐมนตรีนะครับ เชิญครับท่าน <coughs> จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะมาตอบครับเดี๋ยวท่านเดินเข้ามาแล้วครับ
ท่านประธานครับ ประธานครับ ท่านประธานครับผมภราดร ปริศนานันทกุล
ครับเชิญ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวอย่างนี้ท่านรัฐมนตรีรอสักครู่ครับเชิญท่านภราดรครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ผมไม่เห็นด้วยครับกับที่ทางคณะรัฐมนตรีจะได้ถอนร่างฉบับนี้ออกไป เมื่อสักครู่นี้ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านขอฟังเหตุผลเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะขอฟังเหตุผล แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมต้องเสนอเป็นญัตติว่าผมไม่เห็นด้วยกับการถอนร่างของทางคณะรัฐมนตรี ผมขอผู้รับรองครับ
ท่านภราดรครับเดี๋ยวญัตติจะซ้อนให้ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงตามที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านขอก่อนเดี๋ยวท่านเสนอยติได้นะครับว่าท่านไม่เห็นด้วยนะที่จะให้ถอนนะจะได้ไม่ซ้อนยติท่านรอนิดหนึ่งนะ
ได้ครับ
ครับได้ครับ